3 ขั้นตอนที่จะพาคุณไปสู่นักขายที่ประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเข้าวงการนักขาย แต่ไม่มีประสบการณ์นะครับ หรือคุณเป็นนักขายที่อยู่ในวงการนี้มาสักระยะแล้วเนี่ย แต่คุณยังไม่ประสบความสำเร็จนักทีไม่รู้จะทำยังไงต่อครับ คุณต้องฟังคลิปนี้โดยทันทีครับ อย่างแรกครับ คุณต้องได้รับการ train ที่มีระบบอย่างถูกต้องครับ เพราะว่าในอาชีพนักขายนะฮะผมถ้าเกิดคุณจะลองผิดลองถูกเองเนี่ยอาจต้องใช้เวลา 5 ปี 10 ปีเดี๋ยวคุณจะเรียนรู้เทคนิคกว่าคุณจะเริ่มประสบความสำเร็จ สมมติยกตัวอย่างตอนนี้คุณอายุ 25 ปีใช่ไหมครับกว่าคุณจะเรียนรู้หลักการประสบความสำเร็จเนี่ยคุณต้องอายุ 35 ปีแล้วแต่ถึงจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนคุณคู่แข่งของคุณเนี่ยเขามีหลักการเรียนรู้มาจากโค้ชคนที่ประสบความสำเร็จนะฮะแทนที่เขาจะใช้เวลา 5 ปี 10 ปีนะครับผมคนเหล่านั้นเนี่ยจะสามารถถ่ายทอดความรู้ให้คุณประสบความสำเร็จได้ในระยะเวลาอาจจะแค่ไม่กี่เดือนนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องเลือกเอานะครับว่าคุณอยากจะประสบความสำเร็จแบบไหนลองผิดลองถูก 5 ปี 10 ปี หรือว่าลงทุนนะฮะเรียนรู้กับคนที่มีประสบการณ์เลยแล้วเอาจริงเอาจังกับมันเลยนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จในระยะเวลาได้แค่ไม่กี่เดือนนะครับผม ข้อที่2นะครับหลังจากที่คุณเรียนรู้ทักษะการขายแล้วเนี่ยคุณต้องสามารถพาตัวเองเข้าไปทำงานในองค์กรที่คุณใฝ่ฝันได้ด้วยนะครับยกตัวอย่างว่าคุณเป็นนักขายที่คุณอยากจะเปลี่ยนงาน หรือคุณที่มีประสบการณ์การขายเลยเนี่ยเอ๊ะแล้วคุณจะขายตัวเองยังไงให้บริษัทนั้นเขารับคุณนะครับ อย่างแรกเลยนะฮะคุณต้องมีทักษะในการเขียนเรซูเม่ให้โดดเด่นนะครับเพราะว่าอย่างบริษัทที่ดังๆนะฮะเวลาเขาเปิดตำแหน่งหนึ่งขึ้นมาเนี่ยจะมีคนสมัครเป็นร้อยคนเลยนะฮะหรือบางทีหลายร้อยคนนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรซูเม่คุณไม่โดดเด่นจริงๆเนี่ยเขาจะไม่เลือกคุณเข้ามาสัมภาษณ์เลยนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าคุณเข้าไปสัมภาษณ์แล้วนะฮะคุณต้องสามารถขายตัวเองกับ line manager ขายตัวเองกับผู้บริหารได้ ว่าคุณโดดเด่นยังไงทำไมเขาถึงต้องเลือกคุณนะครับเพราะฉะนั้นทักษะการสัมภาษณ์การขายตัวเองเนี่ยสำคัญมากๆเช่นกันนะครับขั้นตอนที่3ครับหลังจากที่คุณได้เข้าไปทำงานองค์กรแล้วเนี่ยคุณต้องเป็นนักปิดการขายครับเพราะว่าองค์กรไม่ได้จ่ายเงินให้นักขายนะครับแต่องค์กรจ่ายเงินให้นักปิดการขายนะครับผมองค์กรจะจ่ายรางวัลตอบแทนให้อย่างงามเลยสำหรับนักขายที่ทำผลงานได้ดีๆแต่องค์กรจะไล่นักขายที่ผลงานไม่ดีออกไปนะครับผมเพราะฉะนั้นมันสำคัญมากนะครับผมที่คุณต้องเรียนรู้ทักษะการปิดการขาย อันนี้ก็เช่นกันครับถ้าเกิดคุณจะลองผิดลองถูกเองเนี่ยคุณอาจจะใช้เวลาหลายปีกว่าคุณจะปิดการขายได้ ซึ่งถึงตอนนั้นองค์กรส่วนใหญ่อาจจะไม่รอคุณครับก็อาจจะกดดันให้คุณออกตัวนั้นทำให้คุณต้องย้ายงานไปที่ใหม่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดคุณเรียนรู้ทักษะการขายจากโค้ชคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาจะสามารถถ่ายทอดให้คุณในระยะเวลาได้แค่ไม่กี่วันไม่กี่เดือนเท่านั้นเอง แล้วหลังจากนั้นคุณเอาทักษะการขายตรงนี้นะฮะไปช่วยองค์กรไปเพิ่มยอดคอมมิชชั่นหรืออะไรอย่างนี้นะครับซึ่งข้อดีอย่างหนึ่งของอาชีพนักขายนะก็คือเราเรียกว่า sky unlimit ครับก็คือหมายถึงว่าคอมมิชชั่นไม่มี limit ในโครงสร้างคอมมิชชั่นส่วนใหญ่องค์กรนะครับถ้าเกิดขายมากคุณจะยิ่งได้คอมมิชชั่นเยอะนักขายที่เป็น top บางคนที่ผมรู้จักครับบางเดือนได้คอมมิชชั่นหลายแสนบาทเป็นล้านบาทก็มีในกรณีที่ปิดโปรเจกต์ใหญ่ๆได้นะครับ3ขั้นตอนนี้นะครับผมสำคัญมากนะครับขั้นตอนแรกนะครับผมก็คือคุณต้องเรียนรู้ทักษะในแง่ของการขายกระบวนการขายตั้งแต่เปิดการขายติดตามการขายเลยนะครับขั้นตอนที่2ครับคุณต้องสามารถพาตัวเองผ่านการสัมภาษณ์เข้าไปในทำงานในองค์กรที่คุณใฝ่ฝันได้ และขั้นตอนที่3ครับคุณต้องสามารถอยู่รอดในองค์กรนั้นได้ ด้วยการที่คุณต้องมีทักษะการปิดการขาย คุณต้องสร้างตัวเองให้เป็น top sales ในองค์กรนั้นๆนะครับหากนี่เป็นครั้งแรกที่คุณดูคลิปนี้นะคุณสามารถติดตามโค้ชโทนี่ได้ที่ YouTube นะครับ แล้วก็ Facebook Fanpage ได้ที่โค้ชโทนี่เทพนักขายนะครับ เราจะมีคลิปสาระดีๆ ในแง่ของทักษะการขายในแง่ของการพัฒนาตัวเองเนี่ยส่งให้คุณเป็นประจำทุกอาทิตย์เลย ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าเกิดคุณติดตามผมเป็นประจำแล้วเนี่ยทักษะการขายทักษะการใช้ชีวิตของคุณเนี่ยจะพัฒนาไปอย่างก้าวกระโดด สู่ความเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ